เออ เด็กน้อยทำอะไรนะคะสวัสดีค่ะเฮ้ย เฮ้ย วันนี้เป็นไรคะน้องเหมยสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ เป็นไรคะหิวเฮ้ย โอ้ยเด็กโมโหหิวนะคะเด็กโมโหหิว อาเหมยจ้า สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเดี๋ยวให้กิน ดูนะคะแม่แม่อุ้ยอุ้ยคนหิวอาจ้าจ้าดีๆจ้าดีๆเดี๋ยวได้กิน สวัสดีนะคะสวัสดีตอนเช้าเช้านะคะสวัสดีค่ะโอ้ยคนโมหิวโมหิวค่ะนะคะ เอาลูกอ่ะ อืม อ่ะกินแล้ว เด็กโมโหหิว กินเก่งนะคะเกลี้ยงหมดเลยนะคะตรงที่นอน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะโนนค่ะน้องเหมย เหมยจ้า วันนี้มาหาน้องเหมยแต่เช้าเลยนะคะคุณพ่อยังไม่มานะคะคุณแม่จ๋าไปตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวก็จะได้ลงไปอาบน้ำเนาะนะคะ นนค่ะพี่ๆอยู่ครบเลยนะคะวันนี้ยังไม่มีใครได้ลงไปเนาะยังอยู่ครบทุกเชือกเลย ดูสภาพตอนเช้านะคะนี่ <laughs> เล่นดินตัวขาวเลยนะคะเล่นดินตัวขาวเลยนะคะนี่ อาเหมย เออ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหม เอากินไปด้วยเต้นไปด้วยเลยอู้คุณแม่ตาลายแล้ว นี่ถ้าได้ยินเสียงพี่ๆเล่นก็เล่นแรงเหมือนกันนะคะน้องเหมย ดูนะคะจะตามไหมนะคะดูเสียง เสียงพี่เล่นดูน้องจะตามไหม โอ้ยังนิ่งนะคะมีของกิน ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ